สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะคุณผู้ชมได้ติดตามกิจกรรมดีๆของ Oriental Princess Beauty First Class ภายในธีมเก๋ๆที่มีชื่อว่า The Beauty of Self-Esteem กูรูที่ซีจะพาคุณผู้ชมไปพบในวันนี้ในวงการ Makeup Artist ไม่มีใครไม่รู้จักถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเธอกันเลยค่ะ ผู้หญิงอ่ะจะมีวิธีที่จะเสริมความมั่นใจตัวเองได้ยังไงบ้างคะ
ดึงจุดเด่นออกมาให้ได้
ทำไงคะ
ต้องมานี่เลย Beauty First Class
ซีก็เลยขอพาเพื่อนมาด้วยบ่นนักก็เลยพามาด้วยเลยฝากให้พี่ม้าช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม
ได้เลยสำหรับเพื่อนน้องซีเนี่ยนะคะ ต้องขอบอกว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆ ถ้าดูกันตามรูปแล้วเนี่ยมีหน้ากลม วิธีการง่ายๆมากเลยค่ะ สิ่งสำคัญก็คือใช้แป้ง number นะคะที่เป็นสีเข้ม ปัดเป็นแนวเฉียงลงมาใต้โหนกแก้ม ตั้งแต่บริเวณกกหูนะคะ เฉียงมาจนถึงบริเวณด้านหน้าของแก้ม มันก็จะทำให้หน้าเขาเนี่ยดูเรียกได้ว่าเรียวขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของกรามที่ใหญ่ เราก็ปัดเบาๆไปตรงบริเวณกราม เพื่อที่จะลดนะฮะความกว้างเนี่ยให้ดูแคบลง
เอาละค่ะสุดท้ายให้พี่ม้าฝากทิปส์เสริมความมั่นใจให้กับสาวๆที่กำลังชมอยู่ทางบ้านหน่อยนะคะ
ค่ะ ก็เน้นจุดเด่นด้วยสีสันที่มั่นใจ คุณก็จะสวยแบบเปล่งประกายได้ค่ะ
อภิสิทธิ์ระดับ First Class แบบนี้เฉพาะสมาชิกที่มีบัตร Oriental Princess Society เท่านั้นนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าซีจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกูรูอีกท่านหนึ่งที่จะมาช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในด้านเสื้อผ้าค่ะแต่ว่าสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ